ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับสวัสดีท่าน เจ้าของรถด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงหนึ่งเช่นเคย นะครับ เราอยู่กันนะ ข้างๆกันกับ เจ้า แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดสามครับวันนี้ก็ ทีมงานเราก็ถือว่า เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่เดี๋ยวผมอ บอกให้พี่เป้าสายันสัญญา ดูดูทีมช่างผมครับ ทีมช่างผมเมื่อได้ฟังเพลงสายันสัญญาครับ เขาจะหลับกันหมดแล้วครับท่านคุณท่านอาจารย์จะมาเปิดพี่เป้าไม่ได้นะนะท่านอาจารย์ นี่ของเรามันต้องแบบโอ้โหจะมาหวานแหววไม่ได้ธรรมดาคนเขามีความรัก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ นะอันนี้ก็เป็น แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสามนะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยังหาดใหญ่นะครับอันนี้ก็อยู่ในโหมดการตรวจเช็คต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟันมุงกีนะฟันมุงกีพร้อมเงือกนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นแบบฟันร้อยข้างให้นะครับก็กำลัง นะครับ เลาะเปลี่ยนใหม่นะครับหรือว่ากำลังเจียนแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับส่วนบูม บูมบูมบูมนะครับบูมก็กำลังทำรูนะจ๊ะนี่ครับนี่เราก็จะเชื่อมรูกันแบบนี้นะครับเชื่อมแล้วก็จะคว้านใหม่นะครับแต่ตัวโคนบูมนี้เสร็จแล้ว นี่โคนบูมนี้เสร็จแล้ว นะครับนี่ โคนบูมเสร็จแล้ว นี่ นะครับโคนบูมก็ขวานเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนสลักนะครับก็จะเหลือตัว บูม นะครับนี่โคนบูมนี้เราก็จะทำการเชื่อมแล้วก็จะคว้าน นะครับและอุปกรณ์ต่างๆครับนี่ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับถังสูอาไฮดรอลิกนี่สวยแจ๋วครับน้ำมันไฮดรอลิกนี่เห็นไหมครับ ใสแจ๋วแจ๋วนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนนี่อันนี้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแล้วก็กรองเพลอตนะครับเดี๋ยวก็ต้องไล่เปลี่ยนกรองโซล่าก็ต้องถอดเปลี่ยนนะครับ นี่ แล้วก็ ส่วนซีลกระบอกนี่ใหม่ๆครับนี่ ซีลกระบอกใหม่ๆเลยนะครับนี่ นี่ใหม่ๆนะครับ แต่นะครับสลักต่างๆนี่เราก็ต้องทำการ เสริมชิมให้นะครับถ้าสลักตัวไหนหลวมก็จะเปลี่ยนให้อันนี้คืออุปกรณ์ภายในครับอุปกรณ์ภายในนี่ก็ แอร์ แอร์นี่ล้างแล้วหรือยังนะครับแอร์เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าน้องเขาถอดไปยังแต่ที่แน่ครับอาจารย์เนี่ยจะมาทำหน้าที่ในการ ทำกระจกให้ดำนะครับก็จะติดฟิล์มนะครับนี่ส่วนอันนี้จะทำการต่อ arm นะครับต่อ arm อาจารย์เด่น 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 อาจารย์เด่นอันนี้อันนี้เขาติดฟิล์มดำนะครับไม่ได้ติดฟิล์มเขียวนะ อาจารย์เด่นเขาติดฟิล์มดำครับไม่ได้ติดฟิล์มเขียว อัน ฮะ โหช่างฟิล์ม อ๋อช่างฟิล์ม ช่างฟิล์มปัจจุบันไม่ใช่ช่างฟิล์มในตำนาน ครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นถังโซล่านะครับนี่ถังโซล่า โอ้แต่เขาโยนในน่าจะเปลี่ยน โอ้ถังโซล่านี่ยังไม่ได้ล้างครับนี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดมาแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปล้าง ครับแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นอ่า พี ซี ห้าสิบนะครับกับการติดตั้งระบบแอร์นะครับก็จะเหลือ อ่าทีมงานลงหนึ่งนะครับก็จะเหลือคัน แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบขีดสามคันนี้นะครับแล้วก็ใบแท็กนะใบแท็กได้เราเปลี่ยนเป็นใบแท็กเจ็ดสิบเซน นะครับนี่ก็กำลังรุมกันอยู่นะครับนี่ สำหรับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ยี่สิบขีดสามนะครับนี่ ก็ตรวจเช็คกันให้แบบละเอียดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในนะครับพวกสลักตัวไหนที่มันสึกนี้นี่เราเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ นะครับ โอ้ไม่ผุเลยครับ มีตัวปรับ control มานะครับซีเรียนสูง กับเครื่องยนต์ อีซู สี่ เจ เจ ครับ ก็กำลังตรวจเช็คนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะไม่ต้องห่วง นี่ครับ เราก็จะทำงานกันแบบนี้ครับเครื่องคว้านมาแล้วครับเครื่องคว้านของเรา อ่าครับนี่อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะไปเดี๋ยวเราก็จะเอาตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้าเข้ามาต่อนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดครับรถออกไปเสร็จเราต้องทำความสะอาดให้สะอาดสะอ้านครับเพราะโรงหนึ่งของเรานี่ห้าสอครับ ส่วน ทางโน้นนะก็จะมี สามสองศูนย์นะเล็กเกนนะสามสองศูนย์ จี ซี นะครับก็อยู่โน่นนะครับ สามสองศูนย์ จี ซี แล้วก็จะมีรถของพี่สุรศรีครับ มาให้ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ทำการตรวจเช็คระบบไฟฟ้านะครับก็จะมีมอเตอร์คันเร่งนะครับไม่ทำงานนะครับก็ ถอดตูดแล้วนะครับกำลังล้างอัดฉีดทำความสะอาดครับนี่แล้วก็ติดตั้งระบบแอร์ใหม่ นะครับนี่ อันนี้ก็รถของอ่าลูกค้านะครับมาจ้างให้บริษัทบางนาซ่อมมันก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันในระบบไฟฟ้าครับอันนี้ก็นะพี่น้อยหน้าที่รับผิดชอบไปนะครับนี่ ส่วนเมื่อกี้นะครับตัวนั้นเป็นของ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับนั่นก็กำลังเปลี่ยนหลังครับ เพราะว่าวันนี้เราก็มี ออกงานกันไป จะส่ง อาจจะส่งไปสองคันนะครับ อันนี้ก็เป็น ดี ห้า ครับ ลูกค้าก็มาเปลี่ยนซีล กรุ๊ปนะครับนี่แล้วก็เปลี่ยนหาใหม่ นะครับนี่ ดี ห้า จะกินแต่ช่วงนี้ครับช่วงข้างนะครับแล้วก็ งานนะครับ งานทำสีนะครับของบริษัท จี เอ็ม ห้าสิบห้า นะครับมาทำ นำ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับมาทำสีใหม่นี่ นี่ครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ สีใหม่นะครับ งานสีก็รับอยู่นะครับงานสีก็ยังรับอยู่นะครับนี่ สวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ นี่ กับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับอันนี้คุณลูกค้ามาจ้างทำสีนะครับสีเราเป็นสีเนื้อดีนะจ๊ะ สีเนื้อดีกันเลยทีเดียวเชียว อ้าวแล้วก็ สามสองศูนย์ จี ซี ครับที่จะเดินทางไปยังแม่ห้อง แม่ห้องสอนบ่นะครับนี่ก็กำลังทำการตรวจเช็คครับนี่ อุปกรณ์ทุกอย่างก็เริ่มทำขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะไล่ระบบไฟ นะครับเฟรมเราก็เสริมเรียบร้อยนี่เสริมเฟรม ก็ทยอยทยอยทำกันนะครับ โอ้อุปกรณ์ภายในช่างเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มุงกีมุงกีเสร็จยังไม่รู้ รถรถเขาจะออกแล้วนะครับช่างเขาเพิ่งจะล้างอ่าชุดแขนตรงตีนะครับช่างรถผมเขาจะส่งกันแล้วนะช่างนะช่างครับ ทำไมคุณพี่ช่างถึงอ่าช้ากว่าเขาครับผม อย่าเออดีมากดีมาก ครับก็กำลังล้างบุ้งกีมาเด้ เมื่อกี้ซ่อมหรือเปล่า อ๋อเมื่อกี้ซ่อมแล้วนะครับ สามสองศูนย์ จี ซี ครับสวยครับคันนี้นี่ครับ คลิปคลิปนะครับนี่ เก็บทุกรายละเอียดให้ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าไม่ได้ทำสีนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ทำสีครับเราก็ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำมันให้นะครับอู้ภายในสวยคลิปครับตัวเดิน สวยสวย อยู่ครับ นี่สวยครับนี่ มีฝุ่นครับนี่ แล้วปั๊มน้ำฉีดออกมานี่สวยกิ๊บครับ โอ้เป็นตัวเดินรุ่นใหม่เนี่ย โอ้สวยครับสวย สามสองศูนย์เนี่ยเกณฑ์ครับกับปีสองพันสิบเก้า สวยครับอุปกรณ์ภายในเนี่ยโอ้โหพื้นเก๋งนี่ดำเมี่ยมครับมีระบบโช้คครับสวยๆ นะครับอันนี้ขายไปแม่สอดครับ แม่สอดและแม่ฮ่องสอนที่เราจะข้ามพม่านะครับไปทางโน้นนะครับนี่ ส่วนงานสีนะครับงานสีถึงไหนแล้ว งานสีก็ ลงตัวดีครับ นี่ งานสี นะครับ งานสีก็มีสามสองศูนย์ อี นะครับนี่ก็อยู่ในโหมดทำสีครับส่วนตัวนี้เสร็จแล้วครับกับ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยู เอส นะครับเสร็จเรียบร้อยนี่ นี่แล้วก็ กำลังติดฟิล์มนะครับหัวเก๋งคุณลูกค้านะครับก็มี ลูกค้ามาจ้างทำสีนะครับนี่ ตัวนู้นก็จะเป็นสามหนึ่งสอง อี นะครับสามหนึ่งสอง อา สามหนึ่งสอง ดี นะครับที่จะเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีครับก็กำลัง เก็บรายละเอียดครับประกอบประกอบเก็บสีโป๊ ต่างๆส่วนทีนี้ครับก็ พี ซี สี่สิบ เอ็ม อาร์ สาม นะครับนี่ ก็อยู่ในโหมดการทำสีแบบนี้นะครับ จ๋วยๆแบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นแผนกเคาะครับ แผนกเคาะปะผุก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะเก็บกันแบบนี้ครับ เก็บรายละเอียดแบบนี้ตัวนี้โอ้โหวันนี้ใบแท็กเจ็ดสิบเซน นะครับสวยๆ นี่ว่ากำลังประกอบ กระโปรงนะครับฝากระโปรงเครื่อง คนโป๊ก็โป๊ไปครับคนประกอบก็ประกอบกันไป นะครับนี่ เก็บรอย ตาทงตามดให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่
ข้อห้าเสียชีวิตในปีที่ห้า
แผงก็เจาะให้นะครับนี่เจาะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเอาประกันนะครับหรือนะครับอยู่จนครบกำหนดสัญญานะครับสำคัญตรงนี้ครับพอเรามีอายุที่ยืนยาว
เจาะเสร็จสับเรียบร้อย อ๋อมีมีคนให้กำลังใจด้วยเหรอช่างอ้วน
มีเงินเก็บเป็นของตัวเอง
โอ้โห
มันอุ่นใจกว่านะครับเพราะว่าเขาจะคืนเงิน
แผนก แผนกกดลอก
ทั้งหมดเลยครับเป็นเงินก้อนครับคุณพี่
นะครับก็
สูงสุดถึงสี่แสนห้าหมื่น
ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาแบบวันเล็กวันน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนกแผนกเคาะครับ ก็แผนกสีงานช่างสีก็ ไม่เบาบางนะครับช่างสีครับช่างสีก็จะแบบแน่น แน่นถนัดกว่าเพื่อนเขานะครับนี่ช่างสี เพราะว่าอาจารย์เด่นควบคุมงานครับ วันนี้อาจารย์เด่นไปติดฟิล์มลงหนึ่งนะครับก็ ทางนี้ก็น้องๆก็จะประสานงานกันไปนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับกับภารกิจพา เอฟ ซี ทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ งานซ่อมของเรานะครับว่ามีเราซ่อมตัวไหนอะไรมั่งนะครับก็เอาพอแค่นี้นะ เดี๋ยววันไหน มีเวลานะครับก็จะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะว่ามีตัวไหนตัวไหนกำลังทำอยู่มีตัวไหนที่เข้ามาใหม่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้มังบนนะครับพร้อมกับทีมช่างทุกๆท่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ